สถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน หรือบจท.ได้นำร่างพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันบริหารจัดการเพื่อการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม องค์การมหาชน พุทธศักราช รับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ โดยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และการจัดประชุมทั่วไป โดยเชิญผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ เกษตรกร องค์กรชุมชน นักวิชาการ นักศึกษา ภาคประชาชน และผู้ที่มีความสนใจ โดยจัดประชุมระดมความคิดเห็นในพื้นที่ 6 ภาคทั่วประเทศ มีผู้เข้าร่วมประชุมถึง 1,562 คน ผลจากการระดมความคิดเห็น ส่งผลให้มีการปรับเปลี่ยนชื่อองค์กรเป็น สถาบันบริหารจัดการที่ดิน องค์การมหาชน หรือสทด.นอกจากนี้จะให้มีการประเมินผลการทำงานของบจท.ในช่วงที่ผ่านมา หากผ่านเกณฑ์การประเมิน ก็จะดำเนินการนำพระราชกฤษฎีกา เสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติต่อไป